โอ้ อันที่ว่าอันแต่กี้นั่นมีรถมีหยังนี่ คือว่าอั่นก็ตามอันนั้นเนาะ เอื้อยก็ได้ยินตามอันเอื้อยน้องเจ้าใกล้ๆเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ตีแรกนั่นเจ้ามีรถบ่ รถจักรบ่
แม่น
เอาแล้วไปไสล่ะ
รถเขาลักนะ
อืมอือๆ
น้องก็บ่เคยใช้จ่ายหยังดอก แบบเชื่องไว้บ่มีไผรู้หั้นนะ ขนาด
อือๆ
เตี่ยก็ยังบ่รู้
บ่รู้อีก
ว่าน้องมีเงิน แม่น น้องแบบเก็บเชื่องไว้แบบใช้มายามจำเป็น
เชื่องอยู่ไสล่ะบัดนี้ อยู่พื้นหมอน พื้นเสื่อ
แม่น
โอ
พื้น้เสื่อเตี่ยก็ยังบ่รู้เลยน้องเอาออกเงินมาเพิ่นว่าเงินมาแต่ไสเนี่ยบ่น่าเชื่อว่าสิมีเงินขนาดนี้เพิ่นว่า
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องพัดน้องเตี้ยพี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มานี้ก็คือทางเพิ่นก็คือสิได้รับข่าวดีเด้อว่าอ่าจากผู้ใหญ่ใจดีทางเอื้อยบุญเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็คือว่ามื้อนี้ก็คือสิมามอบเงินมอบคำให้ อ่าที่ดินทางน้องอ่าพัดน้องเตี้ยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นแล้วแหละบ่ได้ว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางสาวนวลนี่ก็มานำดังเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เช้าเพิ่นเพิ่นก็มาก่อนคือว่าแหละเพิ่นก็ทางในบ้านเพิ่นก็ฟ้าวไปเวียกไปงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เพิ่งตื่นแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยให้ทางเอื้อยเพิ่นมาก่อนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาตามหลังเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอาจ้าก็บ่เว้าได้ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องอ่าพัดเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยเนาะนี่ก็คือเฮือนชานลาดแป้นเพิ่นอ้าเพิ่นเอาอันผ้ากระจาดแอ้มไม้เด้อเนาะนี่เนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องอาจสิเป็นพ่อเพิ่นบ่แอ้มให้เนาะเว้ามาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกทางนั้นสะเบาะสะบนสะมุกอ่ะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อยังยังอีกบาดนี้ <laughs> สบายดีเด้อ
ได้บอกเขาบ้านเพื่อน
โอ้ยปิดหลังให้เลยบ่นะเอาก็
ป่ามาได้แม่น้อยใจว่า
เอาไข่ก็
ฮะ
ป้านะ
อ่ะโดยสบายดีสาวนวล
เนาะสามเทื่อเลยได้นี่นะโอ้ยเพิ่นบ่ได้ยินเลยเนาะ
อ่ะสามเทื่อวะอ่ะสบายด
บ่สามเทื่อผู้ใด
ีอ่ะสบายดีสามเทื่อ <laughs> โอ้ยมัวแต่อันขันโฆษณาสาวนวลเด้
โอ้บ่ลงแล้วบ่
ลมพัด
เลยแม่นแม่น
พัดหูเพิ่น
โอ้
กับลมพัดหูแบบกำลังขันโฆษณานะ
โดยโดย โอ้ ตูนลงแล้ว
กะกำลังสิโตนี่แหละแบบ
เอา
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แบบเตรียมไว้เด้
เจ้าบ่อยากเจ็บบ่นะ
เอ
เนาะ
โอ้ข่อยก็โตนต่ำๆซ้ำกกขามนี่
เออขอดู
บ่ได้ปลายงิ้วเนาะ
อายุสูงแล้วแล้วยอดวิวจะขึ้น
อย่าว่าสัตว์มาแต่ไปงิ้วนะอย่าว่ามันจะสูงอะนะ
โดย
<laughs> โดยโดยอ่าแล้วกันเบิดแหละเนาะ
โดยแล้วแล้วสาวนวล
โดยอ่ะที่ดีที่รอนเรียบร้อยแล้ว อื
เรียบร้อย
มถือว่าเฮาก็มาบ่ทันทางสาวบุญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มอบเงินเรียบร้อยแล้วเนาะ
จวดเลยได้มื้อนี้มื้อเช้านี่
โดยโดย
จวดเลยแบบ
สายบังไฟสัตว์นะนี่เนาะ
แม่นแบบเพิ่นเอิ้นบั้งไฟไฟล้านเลยนะบ่แม่นบั้งไฟแสนเดะ
แบบด่วนๆเลยแบบบ่ชนนำไปด่วนๆน่ะนะงานเพิ่นน่ะแม่นแม่น
เอา แบบบั้งไฟ ล้านเลยมื้อเช้านี่ย้านบ่ทันผู้บ้านเพิ่น
แม่นเพิ่นก็มีเวียกมีงานคือว่าแหละอา
จวดเลยนะ
อาจสิเอาใจเราก็ต้องเอาใจเพิ่นนำหั้นแหละแม่น
แม่นเพราะว่าเราอาศัยเพิ่นเดะ
แม่นแม่น
คันเรามาสวยเพิ่นก็ไปปะเรา
อืมโดยโดยแม่นอะจั่งใดข้อยไปลิ้นนำน้องเพิ่นก่อนเด้อ
อ่ะโดยโดยสบายดีสาว
สงสัยเพิ่นก็พา
ไปลิ้นบ่ซะ
นวลโดย
ไปเวียกไปงานแม่น
ไปลิ้น
เออ
ไปลิ้นไปหัวนำเพิ่นก่อน
น้องมีข่าวดีสองเด้งผู้มื้อนี้
เด้อ
บ่
หั้นแม่น
อ๋อโตเนาะ
ไปถามน้องเพิ่นโลดว่ามีหยังแหน่
โอ้โดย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 อ้าไปหาทางน้องพัดเพิ่นก่อนซั้นน่ะผู้เพิ่นนั่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นสิพาไปเวียกไปงานนี่แหละโอ้ยเพิ่นก็เตรียมชุดเตรียมหยังเพิ่นสิพาไปไสเด้นี่เนาะอืมโอ้อืมอ้าวคือบูสะแบงเอ้ยคือเห็นเนาะมื้อนี้เนาะคือมันอยู่หัวคันไลคักแท้นี่ฮะ
โดย
กะซ่าเจ้าบ่
แม่น
เออนี่พี่น้องเอ้ยยาสะโหสะหัวบ่มีบ่คือใส่เป็นซองอะบ่
แม่น ใช้เป็นซองเอา
อืมโดยโดยอะสบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดยอาเกียมไปไสอันนี้
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวโอ้ยเกือบเอื้อยขึ้นมาบ่ทันเด้นี่เนาะ
โดย โดย
อาพาวอยู่บ่
บ่ได้ฟ้าวดอก
อืมบ่ได้พาวดอกอยู่ผู้เดียวบ่
โดย แม่น อยู่ผู้เดียวมื้อนี้
น้องเตี้ยเด้ซะ
เพิ่นไปบ้านห้วยยาง
อืมไปเวียก
แม่น เพิ่น
อืม
ครูบาอาจารย์เพิ่นมาแต่ทางอื่น เพิ่นไปอยู่บ้านห้วยยาง เพิ่นก็เลยว่าเห็นน้อง เห็นคลิปน้องนี่แหละ
ครูบาอาจารย์บ่แม่นเอื้อยอันเห็นอยู่ในทางน่ะบ่บ่มีองค์หนึ่งเพิ่นไปแล้วบ่ตอนนี้หรือว่ายัง
แม่น เพิ่นยังมั้ง แล้วก็มี
เพิ่นอยู่ไสซะ
อยู่บ้านห้วยยาง แล้วมีคนอยู่บ้านน่ะมาบอกว่า ให้น้องเตี้ยหั้นไปหาเพิ่นแหน่ เพิ่นว่ามีของสิเอาให้แบบ เสื้อผ้าแบบที่นงที่นอนอิหยังพวกนี้
โอ้เพิ่นคือบ่มาหาเจ้าโลดล่ะนี่
ห่มผ้า บ่รู้คือกัน แล้วก็มีคนมาบอก
อืมเออๆแล้วบัดนี้ขี่รถจักรไปบ่
เพิ่นย่างไปทางนา
ป๊าโตเพื่อเพื่อสิฮอดอีก
กับมี กับเอื้อยฮั้วผู้หนึ่ง สองคนกับเอื้อย
ไปหาเพิ่นอยู่วัดพู้นบ่เพิ่นสิบริจาคอยู่วัดบ่
แม่น
อ๋อตอนนี้คือยังอยู่แม่นบ่
เพิ่นถาม เพิ่นถามเขาแหน่ คนแถวบ้านห้วยยางเพิ่นก็เลยว่ามีอยู่บ่ว่าคนทุกข์ยากแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยแนะนำมาให้ไปหามื้อเช้า
อาจสิเป็นนั่นว่าหลวงพ่อที่เพิ่นเคยมาบริจาคหั้นแหละ
โดย
เออเออๆดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจเนาะสิเป็นของหยังเด้เนาะน้องพัดกับน้องเตี้ยได้นี่
โดย
เออ เพิ่นว่าไปรับสิ่งรับของนำเพิ่น
โดย
อืม คันสมมุติว่าเครื่องหลายเครื่องอันนั้นก็ต้องเอาไว้ให้แล้วก็เอารถไถไปเอาเนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ
น้องเตี้ยก็ย่างไปแต่เช้าเช้าพู้นแหละ
โอ้ โอ้ ๆ
เพื่อฮอดบ้านน่ะ
เอ้า ประตูคือยังบ่เฮ็ดอยู่ล่ะ หือ
เพิ่น <laughs>
ยังหาไม้บ่
แม่นเพิ่นยังบ่ว่างเพิ่นน่ะ
โอ้
เฮ็ดตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เพิ่น
พ่อยังบ่ว่าง
แม่น
อืม โดย ๆ เป็นจั่งใดมื้อนี้น่ะ ได้ ได้ข่าวดีบ่
แม่น ได้ข่าวดี
มีหยังข่าวดีมื้อนี้น่ะ
แล้วก็ได้ที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วก็ของเอื้อยมุกดาเพิ่นมาแจ้งว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้
โอ้ ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจแรง
ดีใจสุดสุดเลย
บ่คิดเลยว่าสิได้หั้นนะ
บ่คิดบ่ฝันบ่
แม่น
อืม
แต่ก่อนก็คิดอยู่ว่า โอ้ สิได้นำหมู่อยู่บ่ คิดแทบคุมื้อเลยแหละ
อืม
ว่าสิได้คือหมู่อยู่บ่ห้องนงห้องน้ำก็
แต่ว่าบืนอยู่บ่ แต่ละ แต่ละเทื่อก็คิดอยู่ในใจตั้งใจอยู่ว่าบืนว่าจักให้ อยากให้ได้ตัวนี้
แม่น น้องก็แบบ ไปหาเฮ็ดงานว่าสิเก็บ แบบว่าอยากให้ได้หั้นนะ แต่ก็บ่ได้
อืม
ใช้จ่ายหั้นเรื่องบ้านการเมือง
โดยโดย อืม เจ้าเคยไปทำงานบ่ล่ะ
บ่นะ
หึ
ถอยไปหาตัดอ้องตัดอ้อยหาเงินแถวบ้านนี่แหละ
เอ้า อันที่ญาติ
ได้เฮ็ด
เจ้าเว้านี่ว่าเจ้าเคยไปทำงานนี่บ่ได้ บ่ได้แม่นบ่
ไปเฮ็ดอยู่หลักสาม
โอ้ เอ้า เพิ่นว่า เพิ่นว่าเจ้าไปอยู่ไทยซั้นบ่แม่นบ่
อันนั้นหั้นไป ไปหาเอื้อยซื่อซื่อ เอื้อยผ่าตัดเลยไป
เอ้า ผู้ใดน่ะ
เอื้อยที่มีครอบครัวแหละ ไปตั้งแต่โดนแหละ ตั้งแต่ปีที่แม่เสีย
อืม อืม หลายปีผ่านมาแล้วบ่
แม่น
โอ้ อันที่ว่า อั่น แต่กี้นั่นมีรถมีหยังนี่ คือว่า อั่น ก็ตามอันนั้นเนาะ เอื้อยก็ได้ยินตาม อั่น เอื้อยน้องเจ้าใกล้ใกล้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ทีแรกน่ะเจ้ามีรถบ่ รถจักรบ่
แม่น
อ้าว แล้วไปไสล่ะ
รถเขาลัก
อืม แล้วเงินเจ้าบ่เป็นคนหา
แม่น
หาผ่อน
แม่น หาแบบ
ผ่อนผ่อนได้มาจักเดือนแล้วล่ะ
โอ้ น้องผ่อนได้ปีกว่าแล้ว รถนั้นว่าอยากได้หลาย
อืม
น้อง เพราะว่าน้องสิเรียนจบปีนี้ ป. ห้า อยากให้เพิ่นไปเรียนอยู่หลักสามว่ะ
ผู้ใด
ผู้ผู้ชายน่ะเดะ
โอ้ เป็นบ่าวแล้วบ่
น้องผู้ติดข้อยอะ เห็นบ่ผู้ชาย
แต่ว่าเอื้อยยังบ่เห็นนี่นะ เอื้อยบ่เห็น
เพิ่นไปโรงเรียน
เอื้อยเห็นแต่สามคนน่ะ น้องเตี้ย เจ้า แล้วก็ผู้น้อยหั้น
โดย
โอ้ เพิ่นไปโรงเรียนบ่
แม่น เพิ่นหั้นสิเรียนจบปีนี้ ป. ห้า น้องก็เลยว่าอยากให้เพิ่นเรียนเด้อ ฮอด ม. สาม ม. สี่ แหน่ อย่างน้อยก็
อื
แบบบ่มีก็สิหาใหม่
ม บัดนี้แหละ อั่น รถน่ะเขาลักไป
แม่น
ได้บ่ จับบ่ได้เลย
บ่ได้
มันเป็นรถหยัง แบบไอหรือว่าแบบ
เว็บไทย
แบบไทยเลย
แม่น น้องผ่อนยังบ่แล้วซ้ำนะ ยังสองสามเดือน
อืม
แต่ก่อนน่ะ
ยังบ่จบสองสามเดือนบ่
แม่น
ป๊า เก่งแท้ล่ะ
แต่ก่อนหั้นที่แม่เสียไปหั้น เงินหั้น มีเงินอยู่ห้าล้านจั่งซี้ น้องก็เก็บมาตั้งหลายปีเงินน่ะ
อืมอือๆ
น้องก็บ่เคยใช้จ่ายหยังดอก แบบเชื่องไว้บ่มีไผรู้หั้นนะ ขนาด
อือ ๆ
เตี่ยก็ยังบ่รู้
บ่รู้อีก
ว่าน้องมีเงิน แม่น น้องแบบเก็บเชื่องไว้แบบใช้มายามจำเป็น
เชื่องอยู่ไสล่ะบัดนี้ อยู่พื้นหมอน พื้นเสื่อ
แม่น
โอ
พื้น้เสื่อเตี่ยก็ยังบ่รู้เลย น้องเอาออกเงินมาเพิ่นว่าเงินมาแต่ไสเนี่ย บ่น่าเชื่อว่าสิมีเงินขนาดนี้เพิ่นว่า
โอ้ เจ้าก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังไปเฮ็ดงานต่างต่างแล้วมาเก็บไว้
เพิ่นว่า แม่น แบบน้องไปตัดอ้อย
เออ
ถ้าไปตัดอ้อยนะพอได้ใช้เงินแบบเป็นทิศน่ะมันออกอยู่เทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ
อืมเอาเป็นทิศ
เทื่อหนึ่งก็ได้อยู่สี่ห้าแสน
อื
น้องก็เก็บแบบว่าเก็บเชื่องไว้บ่มีไผรู้หั้นนะ
ม ได้จักล้านก่อนสิเอารถออก
ได้อยู่แปดล้าน
โอ
น้องเก็บห้ลายปีแรง ไปตัดอ้อยอะแทบคุปีอะ
เออ ๆ ๆๆ แปดล้าน ถือว่าเก่งเดะนี่
แบบหมู่ไปกนมันอยู่บ้านอื่นแบบแถวปากเซหยังน้องก็ไปจั่งซี้นะ
อืม แบบว่าเจ้าบ่ได้อยู่บ้านเลย
ไปแล้วบ่ได้ลา
แบบว่าหมู่ชวนไปงานทางใดก็ไป
แม่น
ใกล้ใกล้ก็แม่นขี่รถไปนอนค้ำคืนนำเขาแม่นบ่
แม่น แบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมาเทื่อหนึ่งแบบนี้
อืมอือๆๆ
มีงาน
ๆ ๆ
ก็เลยว่าอยากคิดว่าอยากได้รถ น้องว่า
ตั้งใจใส่แหล้วเนาะ
เพิ่นน้องเพิ่นว่าอยากเรียนแหน่หั้นนะ ก็อยากให้เพิ่นได้เรียนแหน่
อืม
ให้เพิ่นมีรถขี่ว่า
อืม
ย้านเพิ่นใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้วเพิ่นสิอายหมู่ อยากให้เพิ่นเรียนแหน่ว่า
เออ เจ้าก็คิดแบบกว้างไกล แบบอยากให้อนาคตของน้องเนาะ แต่อนาคตตัวเองนี่บ่ได้คิดบ่
แม่น บ่ น้องแค่ว่าขอให้น้องใหญ่ก่อนแบบ
อืม
ดูแลตัวเองได้ น้องก็คิดว่าจั่งสิไปหาแบบอนาคต สร้างอนาคตตัวเองว่าสิเป็นจั่งใดก็
อืม
ขอให้เพิ่นมีอยู่มีกินแหน่
ก็คิดอยากไปอยู่บ่แบบประเทศไทย แบบใช้ชีวิตหาเงินหาคำแบบไกลไกลนี่
อยากไปอยู่แต่ก็
อยากไป
แม่น อยากไปแรงเลยว่าเรื่องไปไทย
อื
แบบอยากไปสุดใจแต่ก็แบบไปบ่ได้ดอก
ม
อยากให้น้องใหญ่ก่อน
ยากเนาะ
แม่น
อืม สมมุติว่าอาศัย อั่น เอื้อยเตี้ยก็เลาก็บ่สมบูรณ์เนาะ
แม่น
สุขภาพร่างกายเลาก็คือสิบ่แข็งแรงส่ำเจ้า
โดย
อืม ยกเครื่องยกของหนักนี่อาจสิบ่ได้
แม่น แบบสีข้าวสีน้ำเพิ่นก็ยกบ่ได้หั้นนะ
อื
อยากฝากนำหมู่ก็
ม อือ ๆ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  ถือว่าขยันกัน พากันขยันแบบนี้เรื่อยเรื่อยเด้อ
โดย
จั่งสิมีอยู่มีกินคือว่าแหละ เราก็เว้าบ่ได้ คือทางเอื้อยนี่ก็เป็นสะพานบุญนี่ อาจสิมีตลอดก็ยังดีหั้นนะ บางทีมันก็เพิ่นช่วยแล้วเพิ่นก็แล้วไปจั่งซี้นะล่ะ
โดย
เออ
โดย
เราก็บ่แม่นว่าสิมานั่งรอเอาแต่นำเพิ่นก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นน้องก็คิดคือเอื้อยนั่นแหละ
อา เข้าใจอยู่เนาะเออ
แม่น
โดย ๆ มันก็คือว่าเป็นช่วง ก็คือว่าทางเอื้อยมานี่ก็คือว่าอยากให้อยู่
อืม
อยากให้เห็น
โดย
ถ้ามาแล้วก็อยากให้ อ่า เพิ่นเห็นหั้นแหละเนาะเป็นเวียกเป็นงาน
โดย
เพราะว่าช่วงแบบ เออ บิดภาระของเอื้อยแล้ว ซุมเจ้าอยากไปทางใดเฮ็ดหยังก็แล้วแต่
โดย โดย
เออ ๆ ๆ อ่ะมาต่อกันที่เครื่องสำอางใช้กันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
หึหน้าตา
น้องเพิ่งจึงมาใช้นี่แหละ
ใช้ครีมบ่
ใช้พร
พร
โดย
ซองห้าพันนะ
แม่นห้าพันสิบพันเดี๋ยวนี้แพง
อืม อืมอือๆๆ
หายามลมยามหนาวแล้วก็อยากใช้แหน่
เออแม่นแหละยันหน้าแตกเนาะ
โดย
<laughs> ผู้สาวหน้าแตกบ่ได้เดะ <laughs> หน้าแตกหน้าห้าวเนาะก็บ่งามคือว่าแหละเอออาบัดนี้ก็คือดีใจนำล่ะเอ้ยก็ได้ยินทั้งสองข่าวเนาะก็คือข่าวดีทั้งนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าทางสายบุญก็สิมาเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่าแต่ก็เรื่องเจาะน้ำบาดาลนี่ยังบ่มีมาบ่
โดย โดย มีแหละ
มีแล้วแต่ยังบ่ได้มาบ่
แม่น เพิ่นยังคาเวียกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมาแจ้งข่าว
อืม ทางอันสาวแก้วเพิ่นน่ะว่า
โดย
อืมแต่ทางสาวแก้วบ่คาเวียกหรือว่าแนวใด
ทางสาวแก้วอะคาเวียกว่าเพิ่นบอก
อืมนึกว่าพวกเจาะน้ำคาเวียกนะ
<laughs>
เออๆๆ
เพิ่นว่าสิมามื้อนั้นบัดแบบมื้อบุญน่ะเดะ เพิ่นก็เลยว่า
อืมก็เลยยื่นมือไปอีก
แม่น
อืมอือ
ก็เลยว่ามันยุ่งยากแหน่ เพิ่นมา
เออๆสิไปเกี่ยวข้าวไสนี่ข้าวรับจ้างหรือว่าข้าว
ไปเกี่ยวข้าวช่วยพี่น้องมื้อนี้ มันสวยแล้วเดะ
อื
บ่ได้ไปดอกรับจ้าง
มอือๆๆๆก็คือว่าทางอันแม่บุญหรือว่าเอื้อยบุญเนี่ยเนาะเพิ่นก็จะสิเอิ้นเพิ่นแม่หั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คือว่าทางน้องนี่ก็อายุยังน้อยก็เพิ่นนี่โทรมาแต่เมื่อวานนี้เนาะ
แม่นเพิ่นโทร
ก็คือว่านัดไว้
โดย
ถ้าบ่นัดนี่ปิ้วไปแต่เหิงได้บ่ <laughs>
เพิ่นมาเพิ่นก็ยังได้ท่าน้องมื้อเช้า เพราะว่าน้องนั้นไปบ้านคำสว่าง เพราะว่ามีป้าเพิ่นน่ะ อิหยังเป็นกระเพาะหั้นนะ ก็ไปเอารากไม้ให้เพิ่น
เออ
เพิ่นบ่จักหั้นนะ แล้วเพิ่นพาไป
อืมๆ อืมเจ็บกระเพาะกระเพาะขึ้นแรง
โดย
อืมพ่อเจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่ใดเนาะน่ะเอมพื้นเอมผ้าก็ละเอียดอยู่เดะ
แม่น นี่มื้อทีมงานลุงใหญ่มานั่นแหละ
บ่
หว่างสอง หว่างสองมื้อนี่ แล้วก็
เออมามาพ้อพอดีบ่
น้องก็ โดย แล้วก็เลยโทรหาพ่อให้พ่อมาเฮ็ดช่วยบัดนี้
เออ
กับลุงใหญ่
เออๆๆ
เพิ่นมาก็พอดี พอดีเลยเพิ่งไปซื้ออันนี้มา
เออ <laughs> พอดีอั่นพากระจาดมาพอดี
โดย
เออเนาะก็ดีๆจ้ะเพิ่นก็บังเอิญที่บุญเจ้ามีแล้วซะที่เพิ่นมาช่วยพอดีด้วยความบังเอิญเนาะ
โดย โดย
อากินข้าวกินน้ำได้บ่ล่ะ
กินแล้วแต่เช้า
กินกับหยังมื้อนี้
กินหน่อไม้
อ้าวหน่อไม้สดบ่
แม่น เอื้อยเตี้ยไปหามาวานนี้
เออ โอ้
วานซืน
เก่งเนาะ
เพิ่นไปหาหน่อไม้
น้องเตี้ยก็เลยไปทางใดล่ะไกลบ่
พู้ เข้าดงพู้ขี่รถนำเขาไป
โอ้อ้อๆยังมีอยู่เนาะหน่อไม้สดก็เนาะ
แม่น
ยังชุ่มเด้ก็คือว่าแหละสู้ต่อไปล่ะเอ้ยถ้าว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆมันอาจสิมีจักมื้อจักวันเป็นสำเร็จของเราหั้นแหละเนาะ
โดย
บางคนก็คือคือว่าแหละบางคนก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆมันบ่มีหยังดีขึ้นมาก็ท้อแท้เช่นกันล่ะเอ้ย
โดย
เว้าพื้นว่าเรื่องหาเงินหั้นนะ เออ ถ้าเว้าว่าเรื่องว่าสู้ชีวิตบ่ ทำมาหากินบ่ เราก็สู้ตลอดหั้นแหละเนาะ
โดย
ถ้าบ่ชอกบ่หาเราก็บ่มีกินมีอยู่ มีแต่สู้ไปเรื่อยเรื่อย คือว่าแหละ ไปไสบ่ได้ก็อยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไปไสดอก
โดย
อือ พากันอยู่นี่แหละสี่คนน่ะ พากันเฮ็ดกันสร้างอยู่นี่แหละ ก็คือว่าแหละเนาะ ถ้าคือทางน้องมีสัตว์สาราสิ่งก็สิมีแบบ อ่า มันแพร่ลูกแพร่เต้าขึ้นไป เราก็สิสามารถขายได้
โดย
ก็คิดอยากเลี้ยงอยู่เนาะ
อยากเลี้ยงอยู่แต่ก่อน
เลี้ยงหยังแหน่อยาก อยากเลี้ยงที่สุด
อยากเลี้ยงที่สุดบ่ อยากเลี้ยงงัวพู้นแหละ
เลี้ยงงัว
โดย
โอ
แต่ก่อนน้องก็มีแบบมีหลายอยู่งัวเป็นสิบสิบโตแหละ
้
แม่เพิ่น
ป่วย
ป่วยบัดนี้ก็ขาย
ก็เลย ขายออกเรื่อยเรื่อย
แม่น แล้วก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นก็จนหมดเลยแม่น
ยกเลย เออ บ่มีจักโตเลยตอนนี้
บ่
เออ น่าจะเหลือไว้จักแม่หนึ่งเนาะ
บ่เหลือ
โอ้ เออๆๆๆ ที่แหละคนเรามันจำเป็นต่อสิ่งนี้
โดย
สิ่งจำเป็นที่สุดคือภาระหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
โดย
ถ้าเราบ่เจ็บบ่ไข้ก็ เออ บ่เป็นหยังแม่นบ่ ถ้าเจ็บไข้แล้วเราบ่มีมาสมมุติก็คือ คือ คือเดี๋ยวนี้เนาะเราบ่มีเนาะ สมมุติไว้ซื่อซื่อแล้วล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราสิเอามาแต่ไสหั้นน่ะเนาะ ตัวนี้แหละยากที่สุด
แม่น โดย
เออ สมมุติว่าเราเลี้ยงไว้มันแพร่ลูกแพร่เต้า เราเจ็บไข้ไออุ่นหรือว่าล้มป่วยหนักหรือว่าพอใดส่ำหนึ่งก็แบบเราก็สามารถขายหรือว่าแก้ครอบครัวได้
โดย
เออ ถ้าบ่มีก็ยากคือว่าหั้นแหละ
แม่น
แต่อยากเลี้ยงที่สุดนี่คือว่างัว
แม่น น้องก็ <laughs> ตอนนี้ก็เก็บเงินที่ผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเล็กน้อยก็เก็บไว้ให้เอาหางัวให้แบบตัวละสองสามล้าน เว้ากับเพิ่นแล้ว
โอ้ได้เงินสองสามล้านพู้นน่ะเดี๋ยวนี้
<laughs>
บ่
แม่น โดย
อ๋อ
น้องก็เก็บไว้
เก่งเก่งเก่งน้องพัดเนาะ สามารถแบบอยากได้อยากหยังเก็บเงินท้อนไว้แล้วก็อยากได้สัตว์สาราสิ่งมาเลี้ยง
โดย แม่น น้องก็เว้ากับน้าบ่าวแหละว่าให้เพิ่นหางัวให้แบบ
โอ้
ตัวน้อยก็อย่าว่าเลี้ยงเผื่อมันใหญ่
เอาตัวแม่เด้อล่ะเด้อ เอาตัวงามงามหางยาวยาวเด้อ
โดย โดย
เออ อ้า โต
น้องก็เว้ากับน้าบ่าวแหล้ว น้าบ่าวเพิ่นว่าเดี๋ยวสิหาตัวงามให้พาวก่อนเพิ่นว่า
อย่าปะไปทั่วทีปเด้อ เงินปะไว้ไสเดี๋ยวนี้น่ะ อยู่ในตัวหรือว่าอยู่เรือนเจ้าของ
อยู่ในเรือน
อ้าว คือเฮ็ดแบบนั้นล่ะ เอาไปไว้
น้องก็บ่กล้าเอาไปย้านมันเหี่ย
มันบ่เหี่ย เจ้าต้องซื้อกระเป๋าเดะล่ะ
บ่
กระเป๋าพายเจ้ามีอยู่บ่
บ่
อ้าว เจ้าต้องเอากระเป๋าพายหรือว่าเป็นอันน่ะกระเป๋าคาดใส่เอวไปตลอด
บ่
อ้าว คือเอาไว้แบบนี้ล่ะ
น้องน้องบ่เคยถือ
โอ้ย เจ้าว่าเว้านี่คนใกล้ได้ยินอยู่บ่จักดอกอันนี้ ช่างว่าแท้ล่ะ เจ้าต้องเอาไปนำแม้ น้อยหลายเป็นเงินเราเดะ
โดยโดย โดย
สมมุติเนาะ เกิดแบบสิ่งที่เราบ่คาดคิดก็มีได เรือนชานเราเป็นนี้เป็นหั้นไหม้หรือว่าเป็นหยังเว้าบ่รู้บ่เห็น อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นอยู่ทุกอย่างหั้นแหละ เราบ่รู้เดะ
โดย
ขโมยหรือว่าขี้ลักงักแงก ขึ้นไปค้นคว้าเห็นเงินเห็นคำเจ้าเฮ็ดจั่งใด โอ้ยล่ะเอ้ย จิสิเอาไว้นี้ต้องพายไป กระเป๋าบ่มีเลยบ่
โดยๆ บ่
อ้าว ตาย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 บ่ได้น้องพัดต้องเอาไปนำล่ะเอ้ย บ่นั้นก็เจ้าห่อใส่ถุงเสื้อหรือว่าเข็มขัดคัดไว้ ก็ยังดีได้ล่ะ มันอุ่นใจเดะ เพราะว่ามันอยู่นำเราตลอดแม่นบ่
โดย ๆ
อืม เจ้าก็บ่ได้ออกตลาดตะลีดบ่ไปซื้อกระเป๋ามาใส่
บ่
โอ้ยล่ะเอ้ย ปะทุทีปสำคัญที่สุดในชีวิตเราเดะ เราหาเมื่อยนี่ห้าสิบแสนเราก็มาเก็บไว้ อยากหยังก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ ความเราอยากได้ตั้งใจสิ่งนั้นแล้ว
โดย
ผลสุดท้ายสมมุติว่ามีคนรักคนเอาไปเฮ็ดจั่งใด
แม่น
อ้า เจ้าบ่คิดรอบคอบแล้วบาด เจ้าต้องเอาไปนำเดะล่ะ
โดย
เรือนชานเจ้าก็บ่สมบูรณ์แบบ ถ้าว่าเรือนชานสมบูรณ์แบบก็ยังมีสิทธิ์ว่าเราสิ อ่า ซ่อนไว้อยู่ในเรือนเรา
โดย ๆ
อืม อันตรายที่เจ้าเว้านี่ โอ้ จั่งใดก็เอาไปนำเด้อล่ะเด้อ
โดย ๆ
เออ เอื้อยย้านอั่นเจ้าเสียใจภายหลังแก้ไขหยังบ่ได้เดะ
โดย
อืม ความทุกข์ความยากเราหาสิได้เพื่อสิได้เงิน เออ เออๆๆ อะคิดว่าอยากได้แต่งัวเนาะ สมมุติหมูแบ้บ่เอาบ่
แม่น เอาคือกันก็มันแม่น
เอาบ่สิเลี้ยงไหวอยู่บ่ล่ะ
ไหว
อืม
แต่ก่อนก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหยัง จนแม่เสียไปก่อน แล้วก็
อืม
แบบมีเจ็บเป็นเจ็บไข้หยังก็ได้ขายออกบัดนี้
อืม อือๆๆ โทรศัพท์เจ้านี่ใช้ได้เสมอบ่
แม่น ใช้ได้
อ๋อ มี เอฟ ซี เพิ่นอยากทักเข้าคุยดิ้นกับเจ้า เพิ่นว่าทักแต่ว่าเจ้าบ่อ่านหรือว่าแนวใด หะ
บ่
เจ้าเข้าเบิ่งอยู่บ่
ผู้ บ่ได้เข้าเบิ่ง น้องบ่ได้เข้า
อืม เข้าไปเบิ่งแหน่ล่ะเอ้ย ตอบเพิ่นแหน่เด้อ
โดย โดย
เออ บางทีเพิ่นสิมีแบบสนับสนุนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
โดย
ที่ว่าเราสนใจวางใจกับเพิ่นหั้นนะ
โดยโดย
เออเอื้อยก็แนะนำได้ส่ำนี้แหละเนาะ อั่น ก็คือว่าแหละ สิแนะนำหลายกว่าหั้นมันก็บ่ได้ <laughs> ก็คือว่าเพิ่นอยากโทรอยากลิ้นอยากทักอยากคุยนำเราก็มี
โดย
บ่ต้องย้านต้องกลัวเพิ่นดอก เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเราได้ดอก
โดย
ถ้าเพิ่นว่าช่วยสนับสนุนเรื่องนี้เรื่องหั้นเจ้าก็รับเพิ่น
โดย
อืม ก็คือว่าแหละ คือเอื้อยเว้าหั้นแหละ อ่า มื้อนี้ก็เอื้อยก็มาดิน ยินดีนำกัน คือว่ามานำทีมงานสายบุญนี่แหละล่ะเอ้ย
โดย
ก็คือว่าทางเอื้อยเพิ่นดิวมาก่อนมื้อเช้านี้ <laughs> บ่ทันเพิ่น
ถึงว่าอยู่มื้อนี้เห็นแม่บุญมาคนเดียว
<laughs> เออ บ่เห็นเอื้อยบ่อา
แม่นน่ะ อ้าวเอื้อยนุ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้ เห็นแม่บุญคนเดียว
<laughs> โอ้ย ก็รีบมานำหลังเพิ่นหั้นแหละ เออ เอื้อยก็ยังบ่ได้กินข้าวตอนนี้ก็ได้
บ่
อ่า ตอนนี้จักโมงแล้ว บ่แม่นสิบโมงแล้วบ่ล่ะ หึ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นอีหลี สิบโมงสิบสามวินาทีแล้วเนาะ โดย อะ ก็บ่ซักช้าเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องทางน้องเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่า ทางเอื้อยก็สิได้อำลาพาจากเจ้าไปสู่ชีวิตต่อ
โดย
คือว่าแหละเฮ็ดต้นมันแล้วมันทั่วพู้นแหละเนาะ ก็สิได้พักผ่อน
โดย
โดย โดย อะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีล่ะ
สบายดี
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สะเกือบสาวนวลสิบ่ทันน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นก็มุ่งมั่นตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยคือทางน้องนี่ก็สู้ชีวิตก็คืออยากได้อยากมีก็บ่ติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือคนเฮาเนาะอ่าคิดไปแหละมันบ่มีผู้อ่าที่พึ่งพาก็คือพ่อกับแม่เป็นหลักเสาหลักอยู่ในเรือนเนาะก็คือว่าพ่อเพิ่นก็ยังยังอยู่แต่เพิ่นก็ไปใช้ชีวิตกับคนใหม่ ก็เราก็ต้องสู้ชีวิตหรือว่าหาเลี้ยงตัวเองอ่าน้องเพิ่นอาจสิคิดว่าอ่าสิเฮ็ดจั่งใดให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่าสิเฮ็ดจั่งใดให้ครอบครัวเรามีอยู่มีกินสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องที่สาวนวลสัมผัสหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางน้องเพิ่นก็อบออมเงินเพิ่นตอนนี้ก็ได้อยู่ สองสาม ล้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าพ่อแม่พี่น้องเก่งๆเนาะสาวนวลคิดว่าน้องเพิ่นบ่มีเงินขนาดนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าได้สั่งงัวนำหน้าหรือว่าน้าบ่าวเพิ่นเป็นน้องชายของพ่อเนาะหางัวให้หนึ่งโตว่าสิเอามาเลี้ยงว่าซั่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่แม่นธรรมดาอันนี้จังว่าคนอยากได้อยากมีอยากมีอนาคตที่ดีอยากอยากหาอ่าช่วยครอบครัวหรือว่าภาระแก้ภาระของตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือว่าคนฉลาดคนอยากได้อยากมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่าก็ที่สาวนวลไปแต่ละเคสนี่ก็มาเห็นเคสน้องพัดน้องเตี้ยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยากได้แต่ก็อยากมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็น่าสนับสนุนน้องเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี